สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม M Power ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องนะครับ ไมโครโฟนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ จะใช้สาย ต่อเข้ากับมิกเซอร์หรืออุปกรณ์ แบบไหนนะครับ จะมีอยู่2แบบที่เห็นใช้กันทั่วไปก็คือแบบแรกจะเป็นแบบนี้นะครับแบบเป็น แจ็ค โฟนนะครับ และแบบที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบ XLR หรือแบบ แจ็คแคนนอนนั่นแหละนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่า เราจะใช้แบบไหนนะครับ แบบนี้หรือแบบนี้นะครับ มาคุยกันเรื่องนะครับ การต่อสัญญาณกันก่อนนะครับในระบบ การต่อสัญญาณของระบบเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น สตูดิโอหรือ ระบบกลางแจ้งนะครับมันจะมีการต่ออยู่2รูปแบบนะครับก็คือแบบแรกนะครับ จะเป็นแบบ Balance Input นะครับ สำหรับแบบ Balance Input นะครับก็เป็น คร่าวๆนะครับก็คือ Balance Input จะมีสายสัญญาณนะครับอยู่3เส้นนะครับ สาย Balance Input เนี่ยจะมีอยู่เป็นแบบ3เส้นนะครับที่นิยมใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบ XLR นะครับ ก็จะมีอยู่3เส้นนะครับก็คือในสายนี้นะครับจะมีสายต่ออยู่3เส้นนะครับขั้วแจ็คตรงนี้ก็จะมีอยู่3เส้นนะครับก็จะมี เบอร์1นะครับเบอร์1ก็จะเป็น ground นะครับเบอร์ที่2ก็จะเป็นสายสัญญาณบวก VE นะครับ และสาย ที่3นะครับก็จะเป็น สายสัญญาณฝั่งลบนะครับที่เราเรียกว่าลบ VE นะครับ ต่อมานะครับ รูปแบบที่2นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการต่อสัญญาณแบบ unbalance นะครับ กลับไปที่ balance นะครับตัว balance นะครับจะมีความดังสัญญาณนะครับมากกว่า unbalance นะครับ สำหรับการต่อแบบ balance นะครับจะมีความดังอยู่ที่ประมาณบวก4 dB นะครับ แบบที่2นะครับแบบ unbalance นะครับ สำหรับแบบนี้นะครับจะมีความดังของสัญญาณนะครับอยู่ที่ประมาณลบ10 dB นะครับจะเห็นได้ว่ามันต่างกันค่อนข้าง เยอะมากนะครับสำหรับการต่อแบบ unbalance และ balance นะครับ สำหรับการต่อแบบ unbalance นะครับก็คือการเอาสัญญาณ ของ balance มารวมให้เป็น unbalance นะครับก็คือ เบอร์1ที่เป็นสัญญาณฝั่ง ground นะครับเอามารวมกับ สัญญาณที่เป็นฝั่งลบเบอร์3นะครับโดย ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเอาเบอร์1กับเบอร์3มาจ้ำรวมกันนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็น2เส้นนะครับ ส่วนเบอร์2ก็ยังเป็นสัญญาณบวกเหมือนเดิมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการต่อแบบ unbalance นะครับความดังของสัญญาณก็จะน้อยลงนะครับ การป้องกันสัญญาณรบกวนก็จะน้อยลงนะครับรับสัญญาณรบกวนเยอะกว่านะครับ ครับต่อมานะครับทีนี้นะครับเรามารู้จักชนิดของแจ็ค ที่เรานิยมต่อกับไมโครโฟนนะครับ มัน จะมีอยู่2แบบเหมือนกันนะครับก็คือแบบแรก ก็คือ แบบที่เป็นหัว XLR 1 ฝั่งนะครับ XLR 1 ฝั่งก็คือเป็นแบบนี้นะครับที่เสียบเข้ากับ ตูดไมโครโฟนแบบนี้นะครับ แล้วตัวที่จะไปเข้ากับมิกเซอร์ หรือไปเข้ากับ preamp หรืออะไรก็ตามจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นแบบ phone นะครับหรือแบบ TS นะครับที่เราเรียกกันว่า แจ็ค phone แบบนี้นะครับแบบนี้ ข้อต่อนะครับขั้วต่อสัญญาณก็จะมีอยู่แค่2ขั้วนะครับก็คือมีฝั่งนี้1ฝั่งนี้2นะครับ การต่อแบบนี้นะครับ มันจะ เป็นการต่อแบบ unbalance ทันทีนะครับถ้ามี2ขีดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแจ็ค phone แล้วมี3ขีดนะครับ อาจจะเป็นการต่อแบบ balance หรือ unbalance ก็ได้เราต้องไปดูที่ ฝั่งนี้ว่าเขาต่ออย่างไรนะครับ นะครับ แบบที่2นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบ XLR นะครับ แบบ XLR นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวแรกก็จะเหมือนเดิมกับตัว เมื่อกี้นะครับก็คือฝั่งนี้จะเป็น XLR เหมือนกันฝั่งนี้ก็จะเป็น XLR นะครับ มี3 pin สำหรับแบบนี้นะครับนิยมต่อกันเป็นแบบสัญญาณแบบ balance นะครับแบบ balance นะครับ ทีนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นมิกเซอร์นะครับ อันนี้ ลืมตัวนี้ไปก่อนนะครับทีนี้ฝั่งที่เป็นมิกเซอร์นะครับ หรือเครื่องรับสัญญาณที่เราจะเอา ไมโครโฟนไปต่อเข้านะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นมิกเซอร์หรือ interface สำหรับมิกเซอร์นะครับ จุดต่อสัญญาณเข้ามันก็จะมีอยู่ 2 แบบเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแบบ XLR หรือ Mix Input นะครับ ที่มันจะเขียนอยู่บนมิกเซอร์หรืออุปกรณ์สัญญาณที่เราจะเอาไปต่อเข้านะครับ อันนี้มิกเซอร์มันจะเขียนบอกเลยว่า ถ้าเป็นหัวแบบ XLR มี 3 รู มันจะเขียนบอกว่าเป็น Mix นะครับ หรือ Mix Input นะครับ ฝั่งมิกเซอร์ที่เป็นแบบ XLR นะครับ ก็จะมีภาค Preamp อยู่ด้วยนะครับ ก็คือ พอเราไปต่อนะครับ ในวงจรของมิกเซอร์นะครับ มันจะมีวงจรขยายเสียงขึ้นมาอีกนะครับทำหน้าที่ขยายสัญญาณนะครับ คือจะ up สัญญาณขึ้นมานะครับ ประมาณ 10 ถึง 20 dB นะครับทำไมถึง up เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นช่องต่อสัญญาณแบบที่ 2 ก็คือแบบ TRS หรือ TS Phone หรือที่เราเรียกกันว่า Line Input นะครับ Line Input นะครับ ก็ตามชื่อนะครับ ก็คือจะทำหน้าที่รับสัญญาณที่เป็นสัญญาณเสียงนะครับ ที่เป็น Line นะครับสำหรับจุดต่อจุดนี้นะครับ จะไม่มีวงจรที่เป็นภาค Preamp นะครับ คือจะไม่มีวงจรเป็นภาค Preamp ที่จะมาอัพสัญญาณหรือว่าขยายสัญญาณของสัญญาณที่เราส่งเข้าไปได้นะครับ ระดับสัญญาณความดังของภาค Line Input นะครับ จะอยู่ที่ประมาณบวก 4 dB นะครับ เป็นมาตรฐานของเครื่องเล่นทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์ ระบบงานสตูดิโอหรืองานกลางแจ้งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสรุปกันนะครับ ว่าทำไมเราจะต่อเป็นแบบ XLR แบบนี้ หรือเราจะต่อเป็นแบบแจ็คโฟนแบบนี้นะครับ เราก็มาดูอย่างนี้นะครับ คือฝั่งที่เป็น XLR ของมิกเซอร์นะครับ เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็น Mix Input นะครับ ก็คือสำหรับไว้ต่อไมโครโฟนนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ มันมีภาค Preamp ก็คือภาคขยายสัญญาณนะครับ ไมโครโฟนนะครับ มีความดังที่เบากว่า Line Input นะครับ ฟังดีๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ไมโครโฟนนะครับ ใช้การรับเสียงจาก voice นะครับ ก็คือจาก เหมือนกับเรากับเฟสลำโพงนะครับ ตรงนี้นะครับมันมีขดลวดอยู่ข้างในนะครับ พอเวลาที่เราพูดนะครับ ไดอะแฟรมตรงนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่รับสัญญาณที่เราพูดเข้าไปนะครับ แล้วก็ แปลงสัญญาณนะครับ ส่งไปตามสายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไดอะแฟรมต้องการ ภาคสัญญาณนะครับ หรือว่า ภาคไฟที่จ่ายมาเป็นแบบโวลต์ต่ำๆนะครับ มาขับตัวนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ สัญญาณมันก็เลยจะต่ำลงนะครับ พอมันต่ำลงนะครับ ถ้าเราเอาไปต่อที่ line input ได้ไหมต่อได้ครับ แต่ เสียงมันจะเบามากนะครับ เราก็ต้อง boost ขึ้น สูงกว่าเดิมนะครับ นั่นจึงเป็นปัญหาว่าทำไมในระบบเสียงกลางแจ้งนะครับ เขาจะไม่ต่อ ไมโครโฟนเข้ากับ line input โดยเด็ดขาดนะครับ เขาจะต่อแบบ XLR ที่เป็นระบบ balance นะครับ อันนี้นะครับ คือ สิ่งที่มือใหม่ควรจะรู้นะครับว่าเราจะต่อไมโครโฟนแบบสายนะครับ แบบไหนกันดีนะครับ อ้าว บางคนก็จะถามว่าอ้าว แล้วทำไมเราซื้อไมค์เขาถึงแถม สายแบบนี้นะครับ อย่างสายนี้นะครับ แถมมากับไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ Shure ตัวนี้เลย แถมสายแบบที่เป็นแบบ jack phone มา ถ้ามันไม่ดีทำไมเขาถึงแถมมาครับ ก็เพราะว่า เครื่องเล่นนะครับของเราใน ระบบ Home Use หรือในใช้กันในบ้านนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แบบ jack phone นะครับ ใช้ได้เหมือนกันแต่ความดังมันเบานะครับ ถ้าเราเอาไปใช้กลางแจ้งนะครับ ที่ต้องการกำลังเสียง สูงนะครับ มัน จะเจอปัญหาว่าเสียงมันเบา แล้วเราต้อง boost เสียงขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาเรื่อง ไมค์หอนเกิดขึ้นมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ผมมาแชร์ในสิ่งที่มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วไมโครโฟนเนี่ยมันต้องต่อแบบไหน ถ้าเอาความ ถูกต้องเลยนะครับ ไมโครโฟนนะครับจะต้อง ต่อแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแบบ XLR และเป็นแบบ balance นะครับ ก็คือต่อ 3 เส้นนะครับ ข้อดีของการต่อแบบ balance นะครับ ถ้าเป็นไมโครโฟนนะครับ คือเราสามารถที่จะต่อสายไมค์แบบนี้นะครับ ได้ถึง 10-20 เมตรได้ โดยที่ ความดังของสัญญาณมันก็ยังคงที่อยู่นะครับ แต่ถ้าเราไปต่อแบบนี้นะครับ แบบ jack phone แบบนี้นะครับ เราจะเจอปัญหาทันทีคือ ความดังมันเบาอยู่แล้วนะครับ และเราจะเจอสัญญาณรบกวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งยาวยิ่งมีสัญญาณรบกวน เพราะว่าการต่อแบบ unbalance นะครับ ไม่มีวงจรหรือว่าไม่มี เส้นไฟเส้นไหนเส้นกาวนะครับที่จะไปทำหน้าที่ป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับมันก็จะรับสัญญาณรบกวนเข้ามาเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่แนะนำให้ต่อไมโครโฟนแบบ jack phone นะครับ ผมแนะนำให้ต่อเป็นแบบแจ็คแบบ XLR นะครับแบบนี้ เราจะได้ความดังสัญญาณที่ ดังกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า ถ้าเราต่อแบบ XLR แบบนี้กับ jack phone นะครับในช่อง Mix และในช่อง Line Input นะครับความดังมันจะเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะต่อแบบนี้นะครับแบบ jack phone ก่อนนะครับเข้ากับ ตัว interface ของผมนะครับ คือ interface 1เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบ แจ็คแบบ combo นะครับก็คือจะมีทั้ง XLR และ jack phone นะครับ ถ้าเราต่อเป็น jack phone เนี่ยมันจะเป็น line input ทันทีนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4สวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็ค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  one two เช็ค ครับ จะเห็นว่าความดังของสัญญาณเสียงนะครับมัน จะวิ่ง peak สุดนะครับเช็คเช็ค เต็มที่นะครับอยู่ที่ประมาณลบ20 dB นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงด้วยสิ เช็ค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  one two เช็ค ประมาณลบ35 dB นะครับสำหรับการต่อแบบ line input นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ balance แบบ XLR นะครับ มาดูกันนะครับว่าความดังของเสียงมันจะดังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันจะดังขึ้นมาจากเดิมไหมนะครับถ้าเราต่อแบบ Mix Input ที่มีภาค Preamp ขยายสัญญาณเสียงนะครับ สวัสดีครับ1 2 3สวัสดีครับเช็คเช็ค เช็คสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ1 2เช็คเช็ค นะครับก็จะเห็นได้ว่าความดังของสัญญาณเสียง มันถูกขยายขึ้นมานะครับ ครึ่งต่อครึ่งของ การต่อแบบ jack pole นะครับคือตอนนี้นะครับสัญญาณที่ peak ที่สุดเช็คเช็คเช็คนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 d ลบ10 dB นะครับ กับการต่อเมื่อกี้นะครับเราต่อแบบ jack pole นะครับมันอยู่ที่ประมาณลบ35 dB นะครับมันต่างกันเกือบเกินครึ่งนะครับอันนี้นะ ก็ถือว่า การต่อแบบ Mix Input นะครับ จะให้ผลลัพธ์คือความแรงของสัญญาณเสียงดีกว่าการต่อแบบแจ็ค phone ที่เป็นแบบ Line Input นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป ที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะรู้ว่าไมโครโฟนนะครับ มันต่อแบบไหน ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมแนะนำเป็นแบบนี้ครับ แจ็คแบบ XLR ต่อเข้ากับช่อง Mix Input เท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ